นิทานเรื่องหมาจิ้งจอกตกบ่อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ เขียวขจีและสายลมเย็นพัดผ่าน มีหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง มันมีขนสีส้มปนน้ำตาล ดวงตาแหลมคมและหางเป็นพวงสวยงาม เช้าวันนั้น หมาจิ้งจอกกำลังเดินเล่นในป่าอย่างสบายใจ มันก้าวเท้าไปตามทางเล็กๆที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้แห้ง แต่แล้ว เสียง โอ๊ะวาย พื้นใต้เท้าของมันกลับอ่อนนุ่มผิดปกติก่อนที่มันจะรู้ตัว เสียง ตูบ น้ำกระเซ็น หมาจิ้งจอกก็ตกลงไปในบ่อน้ำลึก เสียงน้ำกระเพื่อม หมาจิ้งจอกพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่มันก็ถลายลงไปอีก เพราะขอบบ่อนั้นสูงและลื่น โอ้ย แย่แล้ว เราจะขึ้นไปได้ยังไงกันเนี่ย หมาจิ้งจอกพึมพำพลางมองซ้ายมองขวา หาทางหนีจากบ่อ เวลาผ่านไป แสงแดดเริ่มคล้อยต่ำหมาจิ้งจอกทั้งเหนื่อยทั้งหิว จนเริ่มหมดหวัง แต่แล้ว เสียงฝีเท้า ต๊อก ต๊อก มีแพะตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันเป็นแพะขนขาว สะอาดสะอ้าน มีเขาโค้งสวยงาม หมาจิ้งจอกเห็นโอกาสเข้ามาแล้ว มันรีบปรับสีหน้าให้ดูมีความสุข พร้อมส่งเสียงตะโกนขึ้นไปว่า เฮ้ เจ้าหมอแพะ ลงมาข้างล่างนี่สิ น้ำในบ่อนี้ทั้งเย็นทั้งอร่อย ข้าดื่มไปหลายอึกแล้วสดชื่นสุดๆ แพะมองลงมามันรู้สึกหิวน้ำอยู่พอดี จริงเหรอ น้ำอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอน หมาจิ้งจอกยืนยัน ข้านี่โชคดีจริงๆที่เจอบ่อน้ำนี้ในวันอากาศร้อนๆแบบนี้ เสียง ตูบ แพะเชื่อคำพูดของหมาจิ้งจอกและกระโดดลงไปในบ่อทันที ทันทีที่แพะลงมา หมาจิ้งจอกก็รีบกระโดดขึ้นไปยืนบนหลังแพะ แล้วใช้หัวของแพะเป็นที่เหยียบ ก่อนจะกระโดดออกจากบ่อได้สำเร็จ เสียง เหยียบ พุ่ง ตูบ มันกระโดดขึ้นสู่พื้นดินด้านบนและหันมายิ้มกริ่ม ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าหมอแพะข้าขอตัวก่อนละ แพะมองตามอย่างตกใจ เดี๋ยวสิ แล้วข้าล่ะ เจ้าจะทิ้งข้าไว้ที่นี่เหรอ หมาจิ้งจอกหัวเราะพลางสะบัดหาง โทษทีนะ คราวหน้าจงคิดให้รอบคอบก่อนจะเชื่อใครง่ายๆ พูดจบมันก็เดินจากไป ทิ้งให้แพะติดอยู่ในบ่ออย่างเดียวดาย คติสอนใจ อย่าหูเบาเชื่อใครง่ายๆ โดยไม่คิดให้รอบคอบมิฉะนั้น อาจตกเป็นเหยื่อของคนเจ้าเล่ห์ได้
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ